สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็ก เดินมาหลังจิบกาแฟฮะลองเข้ามาในสวนป่าเดี๋ยวไปหาเห็ดกันหน่อยเพราะว่า มีฝนตกมาหลายวันแล้วไปดูซะหน่อยว่า พอจะมีเห็ดให้เก็บบ้างหรือเปล่า อ่ะไปดูกันฮะ นี่ฮะเดินเข้ามาก็เจอคู่เลยโอ้โห ดอกใหญ่มาก โอ้โหนี่นี่อวบใหญ่มากเลย นี่เห็ดน้ำหมากอันนี้เห็ดผึ้งแหมอยู่คู่กันเลย สุดยอดนี่นี่นี่อือหือ โห นี่ อ่ะนี่ อือหือนี่เห็นไหม โอ้สุดยอดเลย มาอีก ทีหนึ่งรู้สึกว่าอะไรนะอีอีอี อีอืมนี่ฮะ นี่ดอกเล็กๆหนึ่งดอกน่ารักน่ารัก เฮ้ยโอ้โหพี่น้องดอกใหญ่นี่นี่นี่ดอกใหญ่อีกหนึ่งดอกโอ้โหตื่นเต้นจังเลย นี่นี่โอ้ยนี่นี่ก็มี อืมอืม นี่โอ้โห เนี่ย โอ้ยเด้อเอ้าโอ้ยพี่น้องนี่ สามดอก โอ้ย เนี่ยอยู่แถวนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่าดอกเล็กก็มีฮะดอกเล็กกำลังเกิดกัน นี่นี่อุ้ยอุ้ย โอ้ยมาเจออีกแล้วอือหือดูฮะ ป่าลั่นแต่เช้าเลยฮะน้าเล็กนี่ โอ้ยดูฮะ อือหือ เก็บเก็บฮะอย่างนี้ต้องเก็บนะเดี๋ยวถ่ายรูปกันสักนิดนึงก่อนค่อยเก็บ หลังจากที่เราถ่ายแล้วเราก็เก็บกันเก็บเห็ดดีกว่า นี่ฮะเห็นไหม ดอกอวบอวบสวยๆใหญ่ๆนี่ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห เนี่ย มีป่าก็มีเห็ดแบบนี้แหละนะ นี่เห็นไหม ตัวนี้ดอกใหญ่ๆนี่อือหือ เต็มไม้เต็มมือเลย เดี๋ยวเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก นี่ฮะ อืมนี่นี่ดอกใหญ่ๆสวยๆนี่ โห อวบๆยาวๆขายาวๆเลยพี่น้อง นี่ฮะ ตรงนี้ที่เดียวก็ได้พอแกงแล้วเนี่ยเนี่ย เต็มไม้เต็มมือเลย มาสรุปผลกันหน่อยนะที่น้าเล็กเดินหาตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ นี่ฮะ เห็ดผึ้ง เห็ดน้ำหมากนะดอกใหญ่ๆเลยพอแกงเลยฮะนะแค่นี้ นี่แหละฮะวิถีของพวกเรา วิถีแถวนี้เนี่ย ป่าแบบนี้ ป่าตะเคียน ยี่ประมาณเกือบยี่สิบปีนะ ก็สามารถที่จะหาเห็ดกันได้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ